กินซีมือตำหงันพลใับเ่าใิมพือิ่มือจันพลตำหงเด้อมันนี่เด้อแซ่บๆทีดเขาคงคอยห่ไวาไปพุนคอยปเียไปกับอยกับลูกบ่ให้ไปให้เมียบ่เมียไว้นอนำแรกเมียให้นนนอกพอดียได้

กับพนี่แมวชอบให้ข้าวท้อข้าวไก่ฮะนักไอเทมตอนนี้เรากำลังมาเฮ็ดกินขัวไก่ตำมะกุ้งเด้อพี่น้องเอ้ยอาหารแซ่บๆบ้านเร้าอาหารต้มไก่เด้อไปยากกับมาอยู่เรียนมาตืนผลพางคือเก่าเด้อ

อเ็กตม่วยตอนั้นเดกำัเจ้าอมะมาเห็ดก่วยแกงน้มเออแกงไวกับไก่แกงไวกับไก่โอ้มันก็แซ่บเลยชุนยอดเลยไปมาเหงือนบนผังได้กินแล้วแหละ